ส.อ๊อต ส.อ๊อตพัฒนาสอง เจอกับโรบอคอปนะ สวัสดีครับอยู่กับทีมงานตุ๊กแกเผานะ ตุ๊กแกเผารู้จักไหม วันนี้พามาดูอีกเช่นเคยนะครับการทำงานของส.อ๊อตพัฒนาสองครับ หลังจากที่เช็คระบบไฟเสร็จนะ โดนไปห้าพันเลยนะครับผม รถมีอาการโหลดนะครับตอนนั้นก็เลยให้ช่างมาเดินไฟให้ครับผม แต่ตอนนี้ฟืดฟาดเหมือนเดิมละ ฟืดฟาดฟืดฟาด โรโบคอปคันงามครับคันนี้ ดวลกับส.อ๊อตหน่อย วิ่งให้ทันส.อ๊อตนะ เจอบุงกีใหญ่ๆนี่แป๊บเดียวเต็มเลยนะครับ บุงกีร้อยสี่สิบ ก็ทีมงานเถ้าแก่เผาครับ รถแต่ละคันต้องบุงกีเกินตัวทุกคันนะอย่างหกสิบเนี่ยใส่บุงกีร้อยนะครับ ส.อ๊อตพัฒนาสองนี่คือบุงกีร้อยสี่สิบ เล็กๆไม่ครับใหญ่ๆชอบครับ อ๋อเต็มแล้วลูกเพ่ ระหว่างรอรถดำครับ ก็ต้องแต่งรอแบบนี้แหละ เวลารถดำมาจะได้ตักใส่รวดเดียวเลย ไม่ต้องไปแต่งด้วยตักด้วย เสียเวลาครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเหมือนกันนะเจ้าส.อ๊อตนี่ออกมาได้เดือนหนึ่งแล้ว ฟาดเงินก็ หลักแสนนะแต่เงินไม่รู้ไปไหน มาแล้วร็อกกี้ปีศาจ มาดูกันว่าจะใส่เจ้าร็อกกี้ปีศาจนี้จะใส่กี่ตากครับ โอ้ กระแทกดังปึ้งเลยฮะ นับตากได้นะ เพราะว่า เมื่อกี้ใหญ่ครับ อ๋อจัดไปแล้วหนึ่งตักนะเมื่อกี้ นี่ก็ตักที่สองครับแบบอุ้มๆครับ ปีหน้าครับมาแน่ครับร้อยสี่สิบครับก็มีโอกาสจะมาสูงครับ เพราะว่าคนขับนี่ต้องการร้อยสี่สิบครับ อยู่ไม่ได้ครับขับมาร์คทีบอกขับไม่ได้ครับ เอาสามตัก ก็มาร์คทีเนี่ยเพิ่งจะถอยมาเองนะ แต่บอกขับไม่ได้ครับต้องไปใส่ร้อยสี่แล้วให้มันเร็วๆหน่อย จะเต็มอุ้มครับ งบน้อยครับเลยเล่นตัวนี้ไปก่อนนะแต่ได้แค่ปุ้งกีร้อยสี่ไปก่อนครับ <laughs> อ๋อสี่ตัก โอ้ สี่ตักเห็นดินครับ หกตักนี่พอดีเลยนะปุ้งกีร้อยสี่นี่ ห้าตักครับ หกตักนี่กำลังดีเลยนะ กำลังสวยเลยครับหกตัก แค่ห้าตักก็โหบางทีมงานนี่ ใส่แค่นี้แหละครับ <laughs> อ๋อแต่ทีมงานเสียเผาเท่าแก่เผาต้องจัดเต็มหน่อย หกตักครับผม มาแล้วร็อกกี้ปีศาจ เราแต่งรอรถไปนะครับแต่งรอไปเรื่อยๆครับ โอ้ไม่ได้อาจจะระบีหรือเปล่าเนี่ย เอาปันคันนารอ เอามาแล้วนะ อีเขียว เจ โอ เจ็ด อี ครับสองร้อยสิบเทอร์โบนะ รถที่จมบ่อยที่สุดในทีมงานครับ เสียเข็มครับเสียเข็ม มูลามักโจกครับ เสียแรงไม่ว่าครับเสียหน้าไม่ได้ครับคันนี้ เหยียบสถานโลกครับ ก็เก็บข้างๆก่อนเนาะ จะได้สะดวกต่อการขุดเอ่ออีกฝั่งหนึ่ง โหฝุ่นเยอะมากเลยเนาะ ก็เหมือนที่มีคนบอกแล้วเนาะ <laughs> น่ากลัวกว่าโควิดก็ฝุ่นรถดำนี่แหละ <laughs> ฝุ่นเยอะจัดครับ แต่ฝุ่นก็ทำลายปอดนะ แต่ไม่เท่าโควิดนะ จะบอกน้องๆเอาไว้ วลีนี้ใช้ไม่ได้นะ น่ากลัวกว่าโควิดก็ฝุ่นรถดำ <laughs> ต้องไปเปลี่ยนวลีใหม่แล้วนะ ถ้าให้เลือกโควิดกับฝุ่นรถนี่ผมเลือกฝุ่นรถดีกว่าเนาะ จัดเต็มๆเลยนะคันนี้ คันนี้มันแรงต้องจัดเต็มๆหน่อย อ๋อ ไปได้เลย หายไปในป่า แต่งรอครับผม แต่งรอรถดำก่อน แต่งรอไปเรื่อยๆครับ มางามๆเลยนะอาจารย์ แจ๋ว เอามาดูเขาแต่งกรอกันนะ ก็ดูวิธีการขุดเอานะครับ อ๋อ มาแล้วครับ รถที่แรงที่สุดในบ่อ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ โอ้เบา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  <laughs> ไปอะไรแรงแท้ เปลี่ยนมุมกันบ้างครับ โอ้ ปุ่นอะไรแย่แท้ เอา โห เอาของแข็งมาฝากครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ทีมงานเถ้าแก่เผาก็ขอจบคลิปด้วย เออสอพัฒนาสองนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องเถ้าแก่เผาด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะเดี๋ยวทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูคลิปแล้วเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ ชุย ยันหน้าแล้วนี่กระบะสี่เมตร โอ้ไปไป